อู่เล็กๆย่านรังสิตนะครับผมอ่าอู่เล็กๆมึงทำท่าไม่เล็กเลยนะตอนนี้ที่เนี่ยราคาค่อนข้างไม่สร้างบ้าน
อืม
แล้วจบทุกปัญหาจริงๆ
อือฮึ
นะฮะ
ที่นี่เราสต็อกอะไหล่ไว้เพียบพร้อมให้รองรับลูกค้าเลย แล้วก็ เราเอาเครื่องยนต์เข้ามาพร้อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเวลาเจอเคสหนักๆอย่างเงี้ยครับผม
พบกับพวกเรานะครับผมกับรายการ Jeab3Cha พาทัวร์นะครับวันนี้เรามาอยู่แถวย่านรังสิตนะฮะแล้วมึงเป็นส้นตีนอะไรต้องแอ๊กแอ๊กขนาดเนี้ย
อ้าวคุณมาแถวบ้านผมนะ
อ๋อถิ่นเมืองว่างั้น
อย่านะอย่านะเออ
โอเค วันนี้นะฮะเราพามาดูอู่ลับที่ไม่ลับ
อ่า
เป็นอู่เล็กๆนะฮะ
อืม
อยู่แถวรังสิต
อ่า
คลองสี่
โอเค
เดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของเขานะฮะมาคุยกับเจ้าสำนัก
อืม
ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงทำไมถึงคนถึงมากันเยอะขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ครับ
มึงจะเลิกแอคได้ยังเนี่ย
<laughs> ไม่ได้
ไอ้เหี้ยพอมาแถวบ้าน
ขอวันหนึ่งขอวันหนึ่ง
มาแถวบ้านมึงนี่แอคเหลือเกินนะ
<laughs> ไม่ได้เลยกูไปกับมึงนี่โดนทุกเทปเลยเออ
เออ นี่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 คือโฉมหน้าของอู่เขานะครับผม
อ่า อ่า
เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกนะฮะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าสำนักนะครับที่ชื่อพี่ชามึงเลิกกวนตีนได้ยังเนี่ย
ครับผม <laughs> โอเคดีๆนะ
นะฮะเขาชื่อพี่ชาจริงๆคนในวงการ
ครับ
Mazda เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีแต่ว่าอาจจะมีหลายคนที่ยังไม่รู้ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงชอบแนะนำมาที่นี่นะฮะแต่และ
อ่า อ่าหรือว่ายังไม่เคยมาใช้บริการ
ใช่แล้วทำไมผมถึงต้องเอารถผมเนี่ยที่อยู่บางบอนบางแคมาทำใช้บริการที่นี่
มาที่นี่โอเค
เดี๋ยวเราไปหาคำตอบด้วยกันนะฮะวันนี้นะฮะกับอู่ AutoFix High Performance ครับผม
จัดไปฮะ
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเจ้าสำนัก AutoFix นะฮะอู่เล็กๆย่านรังสิตนะครับผมอ่าอู่เล็กๆมึงทำท่าไม่เล็กเลยนะตอนนี้
โอ้โห
สวัสดีครับพี่ชาสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ชา
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับอู่นี้เปิดมานานยังครับพี่
เปิดมาน่าจะประมาณสี่ปีได้ครับ เปิดปีสองพันสิบเก้าครับผม
อ๋อประมาณสี่ปีปีสองพันสิบเก้า
สี่ปีครับ
ครับ
ลูกค้าเราเป็นไงฮะ feedback
ลูกค้าเยอะครับผม แล้วก็โอเคครับ ลูกค้า happy ทุกทุกรายครับผมนะฮะ
happy นะ
ครับ
เราต้องบอกก่อนนะครับผมที่เนี่ยผมมาใช้บริการจริงๆแหละ
ครับ อืม อ่า
ที่เนี่ยราคาค่อนข้างไม่สร้างบ้าน
อืม
แล้วจบทุกปัญหาจริงๆ
อือฮึ
นะฮะใช่ไหมฮะพี่เป็นอย่างนั้นไหม
ก็ถูกต้องครับผม ที่นี่เราสต็อกอะไหล่ไว้เพียบพร้อมให้รองรับลูกค้าเลย แล้วก็เราเอาเครื่องยนต์เข้ามาพร้อมเปลี่ยนให้ลูกค้าเวลาเจอเคสหนักๆอย่างเงี้ยครับผม
มีปัญหาปุ๊บไม่ต้องรอมาถึง
อืม
ถูกต้อง
ปุ๊บเราสามารถทำได้เลย
ครับอะไรอะไรเป็นช็อคกันแฮนด์คือคือเรามีเยอะ
อ๋อ
สงสัยอะไรเสียปุ๊บเราไม่ต้องเบิกของใหม่ใส่ลูกค้าเราใส่ test ก่อนเลยว่าจริงไหมถ้า
อ๋อ
อืม
เสียปุ๊บก็แจ้งลูกค้าไว้ตรงนี้ confirm นะเจ๊งนะ
อืม
อ่า
แสดงว่าเรามี product test
ประมาณนี้
นี่ขนาดอู่เล็กๆนะเนี่ย
ใช่ก่อน อืม
อู่เล็กๆอู่เล็กๆแต่ว่ามีพร้อมเปลี่ยนครับผม
กูบอกมึงแล้ว ก็บอกมึงแล้ว
ใช่จุดเด่นของเราคืออะไรพี่ผมอยากรู้
จุดเด่นของที่นี่คือเราวิจัยงานแล้วก็บางบางอย่างเราผลิต
อืม
part ขึ้นมาเองได้
นี่นี่
นะครับ แล้วก็
อู่เล็ก
ที่สำคัญคือเราสต็อกเครื่องยนต์ไว้นะครับ
ๆอ่า
อืม
เอามาจากญี่ปุ่นเลย
โอ้โห
นะครับ อะไรคือคือเครื่องยนต์พังเสียหายซ่อมหนักๆมาปุ๊บ ถ้าเจอเคสที่ซ่อมไม่คุ้มปุ๊บผมก็แจ้งว่ามันไม่คุ้มนะ
มันไม่คุ้ม
อ่าเปลี่ยนดีกว่า
ซ่อมเท่านี้นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยน second hand มันอ่าเลขกิโลสองห้าหมื่นเท่านี้นะ
อ่
อ่า
ให้ลูกค้าตัดสินใจว่าคุณเอาแบบไหน
า อ่
อ่าโอ
อ่านะครับ
า
เคมี choice ให้ลูกค้า
ครับ
มี choice มี
เลือก
เคสที่มีปัญหามาซ่อมจากที่อื่นมาไม่จบยากๆก็จบที่นี่ได้ง่าย
choice
ๆ คือเรามีอะไรอ่า
อืมสำคัญ
อืม
ปัญหาคือคือที่อื่นอ่ะเขาอาจจะไม่มีอะไร
มาก
แต่ของเราคือเรามีเราเพียบพร้อม
อ่า
จริงๆผมว่ามันอาจจะไม่ใช่เพราะว่ามีอะไรอย่างเดียวหนึ่งคือช่างต้องมีประสบการณ์นะตัวเราเองต้องแบบมีก็แน่นอ่ะเพราะพูดง่ายๆว่าแน่นอย่างนี้ดีกว่า
อืม
ทำไมฮะ
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ในอ่าวงการอะไหล่รถยนต์
อืม
ครับ
โดยปกติจะไม่มีใครสต็อกในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ผมบอกเลยน้อยมากที่จะสต็อกโดยเฉพาะเครื่องยนต์
ใช่ ใช่ อืม
ซึ่งมันจะเป็น margin
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่พี่บอกพี่มี
พี่มี
ครับผมอู่อู่เล็กๆครับผม
ก็อู่เล็กๆเออก็อู่เล็ก
อืม
ก็จริงๆแล้วที่นี่ครับลูกค้าเนี่ยบอกบอกต่อกันเยอะนะครับ แล้วก็เราสต็อกปุ๊บมันไม่ได้สต็อกข้ามปีนะครับ
อืม
บางทีสี่ห้าวันไปแล้ว <laughs> นะฮะ
ๆอืมก็คิดดูแล้วการอู่เล็กๆอ่ะขนาดเครื่องยังสี่ห้าวันไปอ่ะ
ก็ผมขออนุญาตเรียกอู่พิชาว่าเป็น Mazda Skyactiv Only ครับ
ใช่ก็คือเราเน้นเลยเราเน้น
เน้น
อ่า
Mazda Skyactiv เป็นหลักอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ครับ
อย่างอื่นเข้ามาอาจจะแบบถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยทำได้
ทำหมดครับสต็อกสต็อกทุกไว้ไว้ไว้หลายหลายแบรนด์อยู่
ทำหมด อ่าแต่ว่าถ้าจะให้แบบเชี่ยวชาญจริงๆอ่ะมันก็คือ Mazda สอง Skyactiv อ่าไม่ใช่
อ่า
Mazda สองสิ Mazda Skyactiv ก็คือ
อ่า
ครับ
ทุกรุ่นแหละ Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม อ่า ซี เอ็กซ์ ห้าสามศูนย์
มา
อืม
แปด อะไรเงี้ยได้หมด
ครับ
ครับ
ผมย้อนมานิดนึงเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเราทำงานวิจัยนี่เราวิจัยเกี่ยวกับอะไรพี่
อ่าอย่างมาสด้าสองใช่ไหมเกี่ยวกับว่าปัญหาปัญหาน้ำน้ำดันเยอะ
อ่า
วาล์วไฟฟ้าเจ๊ง
อืม
อ่า
อืม
วาล์วไฟฟ้าเจ๊งเราไม่มีการแจ้งเตือนให้เราทราบ
อ่า
อ่า
คนขับก็ไม่รู้ไงครับ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็ก็ขับจนพังเลย
อันตรายมาก
เพราะว่าบกข้อบกพร่องมันคือเขาเอาเซ็นเซอร์ไปฝังไว้กับพลาสติก
อ
อ่าแล้วแล้ว
ืม
อ๋อ
ชิ้นส่วนนั้นมันเป็นจุดสูงสุดของน้ำ
อ่า
อืม
เวลาเราต้มน้ำใช่ไหม
อ่า
น้ำมันร้อนมันจะดัน pressure ดันฝาได้ทีนี้
ครับ
อืม
มาอยู่ในรถยนต์ก็ดันฝาหม้อน้ำไปเก็บในหม้อพัก
อืม
เซ็นเซอร์ก็เป็นเซ็นเซอร์ลอยอะครับทีนี้
อ๋อ
อ้าวก็ร้อนอะแต่เซ็นเซอร์บอกปกตินะเขา
อืม
อืม
ก็ขับจนพังเลย
ผมว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับครอบครัว Mazda
ใช่
นะครับโดยเฉพาะผู้ที่ใช้ Skyactiv ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่ชาที่เป็นผมเรียกว่ากูรูแล้วกันพร้อมบริการมาที่นี่ก็น่าจะจบ
ใช่ จบครับแน่นอน
ในวันเดียว นะครับ
ครับผม
ก็เปิดฝาสูบถ้าไม่มีงานเลยนะวันเดียวเจ็ด
อ่าโอเควันเดียวเสร็จ
อืม ยกเครื่องวันเดียว
ยกเครื่องเปิดฝาสูบเปิดท่อนบนเปิดท่อนบน
คืออุป เอาง่ายๆว่าอุปกรณ์ที่เนี่ยพร้อมอุปกรณ์ยกอุปกรณ์อะไรทั้งนั้นพร้อมเพราะมันเป็นอู่เล็กๆอะนะอู่เล็ก
อืม อ่า
เครื่องมือเครื่องมือใส่ฝาเรามีพร้อมหมดทุกอย่างที่นี่เลย
แต่ผม
ๆมีทุกอย่าง
ผมเห็นแล้วแหละ
ครับ
อืม
มีคนยกเครื่องมาทำอยู่
เออใช่เห็นเครื่องอย่างคิดว่าหมอตอนแรกคิดว่าหมอผ่าตัดอ่าแล้วก็เห็นโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งพี่
อ่า
รถผมเนี่ยเป็น Mazda สอง Skyactiv หนึ่งจุดสาม
ครับ
เออ
อยากเพิ่มความแรงนี่เห็นพี่เพิ่งทำรถไปคันหนึ่งนี่คือยังไงฮะ
มันเป็นการอัพเทอร์โบ
โอ้โห
แต่อัพเทอร์โบ อ่าต้องบอกนี้ก่อนว่า ถ้าไม่มีการเปลี่ยนก้านสูบ
อืม
ไส้พร้อมแตก
ไส้พร้อมแตก
ส่วนใหญ่บ้านเราก็เห็นเต็มที่ก็ไม่เกิน ศูนย์จุดสี่ ครับ
อ่าอ่าอ่า
อือฮึ
เคยเห็นเคสจำเคสหนึ่งได้ไหม
อื
อ่าเคสหนึ่งได้ไหมที่ไส้ไส้แตกรถเดิมๆเลยอ่าอันนั้นรถเดิมๆนะฮะ
ม ไส้แตกใช่
แต่ทีนี้เราอัพหลังจากเราเราอัพก้านสูบแล้วปุ๊บ ซัดไปกันบาร์สองเลย
บาร์สองโอ้โห
บูกี่ปอนด์พี่บาร์สอง
บาร์สองก็ประมาณ สิบสี่จุดเจ็ด สิบสี่จุดเจ็ด บวกอีกบาร์สองก็น่าจะลด สิบเจ็ด สิบแปด ปอนด์
นี่เป็นความดันได้เลยนะ
เป็นความดันได้เลยโอเคงั้นก็ เราก็ทำความรู้จักทำความรู้จักพอสมควรแล้ว
สุดท้ายท้ายสุดเออ อืม
เนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูเดี๋ยวเราพาไปดูว่าเอ้ยจริงๆอู่เราเป็นยังไงเราให้เห็นเลยดีกว่า
ได้ ครับ
เนาะเดี๋ยวเราตามไปดู
ทั้งนั้นทั้งนี้สุดท้ายท้ายสุดครับให้พี่ชาฝากร้านหน่อยครับอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ฝากอะไร
ก็ฝากร้านด้วยนะครับผมชื่ออู่ AutoFix นะครับ High Performance อยู่ย่าน
อ่า
เขาเรียกว่าตรงนี้เป็นลำลูกกานะครับอยู่ใกล้ดรีมเวิลด์นะครับผมนะฮะ
อืม
ก็เรียนเชิญครับผมติดขัดปัญหาอะไรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ อะไรนะครับเรามีไว้เพียบพร้อมนะครับ
อืม
อ่า
อ่าแจ้งอย่างนี้ดีกว่า
เราบอกว่าคลองสี่เส้นพระองค์เจ้าสาย
พร้อมทุกอย่าง
ครับ
อ่าอย่างนี้ได้
อ่าอ่าของเสียงมึงนี่รู้มากนะ
ไปบางกูอยู่แถวนี้เออนะครับ
อ๋อ โอเคก็คือใครอยู่แถวนี้ก็มาเดี๋ยวเราจะ
ได้ครับ
แปะเพจไว้ให้ตรงนี้เลยเดี๋ยวแปะไว้ให้นะเผื่อใครสนใจเข้ามาใครใช้
อ่าอย่างนี้
Mazda สองแล้วก็เดี๋ยวฝาก
ยังไงโทรมาสอบถามข้อมูลคุยก่อน
อ่าใช่
ได้
ได้
มานัด
เลยครับ
พี่ชาใจดี
นัดคิวก่อนที
คือแนะนำให้โทรดีกว่าครับคือ
อ่าโทรดีกว่า
คือคำพูดอ่ะมันเอ้ยเขาเรียกว่าอักษรอ่ะ
พิมพ์คำพิมพ์
อักษรมันไม่เหมือนอ่าไม่เหมือนคำพูดเนาะ
อ่าไม่เหมือนโทรพูดคุณโทร
ก็เดี๋ยวเราทั้งทิ้งเบอร์กับเพจไปให้
ครับ
ได้ครับสื่อสาร
เนาะแล้วก็ติดต่อสอบถามพี่ชาได้งั้นก็งั้นวันนี้ก็ขอบคุณพี่ชาด้วยนะครับผม
ครับผม
ครับพี่ชา
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ผมสวัสดี
ครับ
มากครับครับผม
ครับ
This day is gonna be the greatest memory, making history. Let's go. You don't need no luck with that golden touch. Time to light it up. Let's go. Get ready for it. Get ready for it. Get ready for it.
เป็นยังไงกันบ้างครับผมวันนี้เราพาไปดูมาแล้วนะ
ครับ สำหรับอู่เล็กๆครับผมอืม
อู่เล็กๆที่เราพูดกันนะฮะผมเครื่องไม้เครื่องมือ
อ่า
อุปกรณ์แม้แต่ช่างเองก็เหอะ
อืม นี่เป็นสาขาสองของโอโตฟิก
ส้นตีนเนี่ยเขาอยู่ติดกัน
อ๋อ
เออก็คือมีที่เดียว
กูพยายามกูพยายามจะทำให้ให้เล็กที่สุดเลยนะ
อ่าโอเคก็คือที่นี่นะฮะเขามีสาขาเดียวนะครับผมอยู่ที่รังสิตคลองสี่นะฮะ
เออ อ่าหรือเรียกว่าเส้นพระองค์เจ้าสายคลองสี่เออ
อ่าเส้นมึงนี่รู้มากนะ
แถวนี้ก็บอกอยู่
โอเคใครที่สนใจนะครับผมก็ลองติดต่อไปตามที่ข้อมูลที่เราให้ไว้นะฮะ
ครับ อ่า
ที่นี่เขาก็อย่างที่ผมบอกครับ Mazda Skyactiv Active Only
โอเค
มีทุกอย่างสำหรับ Mazda แก้ได้ทุกปัญหาให้เข้ามาคุยหรือโทรมาคุยกันก่อน
อืม ครับ โทรมาคุยก่อนอย่าพิมพ์อืมนะ
เนาะ ใช่ ก็สำหรับวันนี้นะฮะผม MC Jeab3Cha แล้วก็ MC สายฮานะครับผมตัวด้วงนะฮะ
ครับ ครับผม อ่า
ขอลาไปก่อน คลิปต่อไปเราจะไปบุกที่ไหน
ไป ครับ
จะไปเจอใครสัมภาษณ์ใคร
อ่า ครับ
เดี๋ยวรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนโอเคสวัสดีครับด้วงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้าเจี๊ยบสวัสดีครับ
Na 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 na.